ย oh, uh, oh, uh, ีโจ้ครับของยีโจ้ของเธดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็เราเดินไปที่พุทธชื่อเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าอยากให้เธอรู้นะคะจะขอมอบให้กับเฮียนะคะอ่านะคะพร้อมไหมคะสามส่จะให้เธอรู้แมโลสิเปลี่ยนไปเท่าไรอยากให้เธอรู้ว่า ทงหมดที่ให้ไปกลั้นจากข้างในใจไม่เหลือให้ใครอดไปเนินน้ตราบจนชั่วนิรันดร์อย่าให้เธอรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นเดิมอย่าให้เธอรู้ว่ารักที่มีแต่เพิ่มเติม จับมือฉันคนดีอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมจะคอยเติมพลังให้เธอเดินก้าวไปต่อไปพี่ยะี่คะไม่ว่าผลพรุ่งนี้นะคะมันจะเป็นยังไงแต่พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะเออบลือ รักเทียนะคะรักเทียนะคะขอบคุณมา,มากๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะยังไงก็ขอบคุณที่สปอร์ตแล้วก็รักกันนะครับวันนี้รับทราบเลยว่ามัน ก็ผลคะแนนเหลืออะไรจะเป็นย okay. okay. oh, <laughs> ังไงก็ไ <human> ม่เป็นไรแต่เราก็เราก็รักกันเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะโอเคโอ้โหเซอร์ไพรส์มากมารักแฟนๆทุกคนนะครับไม่มีทุกคนก็วันนี้ก็คงไม่มีเรายังไงก็รักกันตลอดไปนะ אַ קולמעמליי געבאן גוט